ตอนนี้เราก็เข้าเขต มีนบุรีแล้วครับ ยาวไปยาวไป รถบรรทุกเยอะครับช่วงนี้รถบรรทุกเยอะมาก
ก่อนน้อง เอามือลง มือลงตรงนี้อีกข้างหนึ่งด้วย ให้เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้ เหมือนเมื่อกี้ ไม่ใช่ เอาน้ำหน่อย นี่
ตอนนี้ก็ ถึงทางแยกถนนรามอินทราหลักสี่มีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่ ชลบุรีนะฮะ รถไฟฟ้านะครับตรงนี้เราก็อยู่ที่หน้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับสถานีรถไฟฟ้า หน้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับอันนี้คืออดีตสวนสนุกครับตรงนี้ มีชิงช้าสวรรค์สูง อดีตสวนสนุกนะฮะ
ไม่มี
มีชิงช้าสวรรค์ยังสูงเลยครับ
ก็นี่ไง
ไปก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ด่านทับช้างนะฮะ นี่ก็มาถึงด่านเก็บเงินทับช้างนะฮะ รถติดครับเยอะรถเยอะมากวันนี้วันจันทร์นะครับเป็นวันจันทร์ นะครับเดี๋ยวจ่ายค่าผ่านทางแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ได้มาแล้วครับ ยาวไปยาวไป มุ่งหน้ายาวไปครับ มุ่งหน้าสู่ชลบุรีนะครับผม ยาวไป อันนี้ผมไม่ออกไปทางสนามบินนะครับผมจะไม่ออกไปทางสุวรรณภูมิ ชลบุรีผมจะตรงไปทาง บางนาแล้วก็ขึ้นด่วนไปเลยครับนี่ น่าจะรถไม่เยอะครับรถน่าจะไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปขึ้นทางด่วนกันครับ น่าจะถึงไวกว่า จริงๆมารถเยอะมากครับรถบรรทุกครับรถบรรทุกเยอะมากวันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะ ผมจะมุ่งหน้าสู่ บางนานะครับแล้วก็ขึ้นด่วนไป ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแยกบางนาแล้วนะ เดี๋ยว จะต้องแยก วิ่งด้านล่างก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเติมน้ำมันอีกครับ ไปเติมน้ำมันกันก่อนลืมเติมน้ำมันมาครับ ตอนแรกว่าจะขึ้นด่วนไปเลย จะวิ่งข้างล่างไปก่อนครับ เติมน้ำมันก่อนครับ อันตรายครับขับรถในกรุงเทพ เบรกก็เบรกเลยนะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเข้ามาแบบโอ้ตาย มันย้อนเข้ามาครับ ขับรถ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนครับเดี๋ยวเราวิ่งข้างล่างก่อน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยข้างล่างมอเตอร์ไซค์ขับรถ อันตราย
ลงเหมือนเมื่อกี้
เดี๋ยวหาปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นด่วน เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับข้างล่างไม่ไหวครับดูดิรถบรรทุกเพียบเลยครับ เดี๋ยวต้องหาขึ้นด่วนแล้วครับ รถเยอะมาก นะครับ รถเยอะจริงๆ แถวบางพลีครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องขึ้นด่วนนะครับ วันจันทร์นะครับวันนี้ รถติด ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกเยอะมาก เดี๋ยวหาทางขึ้นด่วนกันครับ เดี๋ยวลองหนีขึ้นด่วนดูครับว่าจะ ติดไหม รถบรรทุกเยอะครับข้างล่างมันไม่อยาก วิ่งข้างล่างครับ ตรงนี้เป็นที่กลับรถนะครับไม่ใช่ที่ขึ้นด่วนนะครับเดี๋ยวต้องไปอีกสักพักนะครับ ผมมองไปข้างบนนะครับด่วนก็ติดครับก็เลยไม่ขึ้นดีกว่าครับเดี๋ยวเราวิ่งข้างล่างไปก่อน ด่วนก็รถเคลื่อนตัวได้ช้าเหมือนกันครับก็เลยยังไม่ขึ้น เดี๋ยววิ่งข้างล่างไปเรื่อยๆก่อนครับ รถบรรทุกเยอะครับวันนี้เยอะมาก เยอะจริงๆ ไปเรื่อยๆก่อนครับ สรุปด่วนไม่ได้ขึ้นครับ วิ่งข้างล่างดีกว่า ทางก็เริ่มโล่งแล้วครับออกมา ก็โอเคครับ ประหยัด ค่าทางด่วนไปอีก รถไม่ติดเท่าไหร่ครับข้างล่างก็พอไปได้อยู่ครับ เหยียบร้อยได้ครับ โอเคครับ ผมตอนนี้เราได้มาถึง หาดบางแสนแล้วนะครับ
เย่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 
เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับหาที่จอดรถก่อน ก็คนก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมทะเลมันยาวอย่างนี้อ่ะ
ครับ
ไม่มีรถให้เราจอด
หาที่จอด
ที่จอดนี่ไงที่จอด
ก่อน
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
พ่อจะไปนั่งนู้นริมนู้นลูกที่เราเคยนั่งอะลูก พ่อก็ลืมเอาเสื่อมาอีกนะเนี่ย
เอา
สมัยเหรอ
เสือไม่ต้องหรอกเขาไม่
แล้วนั่งกับทรายก็ได้นะลูกเนาะ
อืม
น้องก็จะไปเล่นภูเขา อุ๊ย
จะต้องไปจอดอยู่สุดนู้น
ไกลไหมอ่ะ
นี่ที่จอดนี่ นี่
นี่ไงที่จอด
อ๋อนู่นจะไปจอดอยู่นู่น เดี๋ยวแม่เข้าเซเว่นก่อนไปซื้อน้ำก่อน
ไม่เอา ตรงนี้แหละ
โอเคครับ เข้าเซเว่นซื้อของ
ยังไง
ครับตอนนี้ก็ได้ที่จอดรถแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ
ก็ลง
เลยแม่มัดผมก่อน
ลงไปดูกันนะฮะ
พ่อไปด้วยนะ
ครับผม ครับ
เขา
เดินลงไปข้างล่างกันลูก เดินลงไปข้างล่าง มาถึงแล้ว ครับ เดี๋ยวเอาแมสออกมานี่น้องกันเอาแมสให้พ่อก่อน กันเอาแมสให้พ่อก่อนลูก
ครับครับมันก็ไม่เคยเห็น
พ่อบอกว่าไงไหนเชื่อพ่อไหมว่าน้ำทะเลมันเค็ม เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาทางนี้ลูกมาทางนี้
ขอรองเท้าก่อนนะ
ครับผม
เหมือนปลาชายเลยพ่อตอน รองเท้า
เยอะทุกคน ครับ
ว้าว
ลองเอามือลองแตะลิ้นดูสิเอามือแตะลิ้นสิ
ไม่เอาอะ
มันเค็มไหม
เห็นอยู่
มาเดินมานี่เดินมานี่ อ่ะ อันนี้มาตรงนี้เดินมาตรงนี้ อย่ากระโดดลูกอย่ากระโดด มาทางนี้น้องกันมาทางนี้สิ
เปียกกางเกง
แต่ดูดิเค็มไหม
เฉย
มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ กันมาตรงนี้ ค่อยๆเดินเห็นไหมมัน ขุ่นอ่ะเตะดูสิเตะแล้วชิมดูสิ อ่ะเตะดูอ่ะเตะอ่ะไม่ อ่ะลองเอาเตะลิ้นดูเตะลิ้นก่อน
ไม่
มันเค็มไหมพ่อถามว่ามันเค็มไหม
ว้าว
มาถึงแล้วครับ
ก็ไม่เคยเห็นทะเลนะ
ครับผม
เล่นทรายก่อน
บางแสนฮะวันนี้ เดี๋ยวพาลูกเล่นทรายก่อนนะฮะ เล่นน้ำเล่นทรายฮะ เรียบร้อยครับ โดนฝังไปครึ่งตัว กันยิ้มหน่อย อ้าวทำไมรีบลุกจังเลย เล่นไป